วันนี้เรามาแนะนำวิธีถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ Honda pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ง่ายๆ แบบไม่ต้องง้อช่างกันครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบล็อกเบอร์ สิบสอง นะครับหรือว่าประแจปากตายเบอร์ สิบสอง ก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องเตรียมภาชนะที่ไว้รองน้ำมันเครื่องเก่าเวลาถ่ายออกมาด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเราก็ต้องมีน้ำมันเครื่องแล้วก็เลือกให้ถูกเบอร์นะครับ อย่างของผมใช้เป็นเบอร์ สี่สิบ นะครับ เพราะรถค่อนข้างวิ่งมาเยอะแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการไขน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาได้เลยนะครับ โดยไขทวนเข็มนาฬิกานะน็อตถ่ายจะอยู่ตรงที่ผมวงแดงๆไว้ตรงนี้นะครับ หัวจะเย็นๆหน่อยตามนี้เลย รอให้น้ำมันเครื่องเก่าไหลออกมาจนหมดครับ แล้วก็ทำการขันน็อตกลับไปที่ตำแหน่งเดิมให้แน่นนะครับ พอตึงมือนะไม่ต้องเอาให้แน่นมากนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดจะรูดเอา แล้วจากนั้นนะครับเราก็ทำการดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกครับ แล้วเติมน้ำมันเครื่องใหม่ลงไปนะครับ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ แค่นี้เลยนะครับ กับการถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ง่ายๆ แบบไม่ง้อช่างกันครับคำแนะนำนะครับ ควรหมั่นตรวจเช็คน้ำมันเครื่องให้อยู่ในระดับเสมอนะครับ อย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งนะ เพราะนั่นคือสาเหตุหลักทำให้รถของคุณเครื่องยนต์พังเลยครับ